ลิซ่าฉายแววความปังโซโล่ในการเต้น Lily Film สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Back to You ของแอดมินนะครับ วันนี้จากที่เห็นเนี่ยแท็กที่เกี่ยวกับวง Blackpink นะครับติดไปเต็มทวิตเตอร์เลย ซึ่งตรงสติกเกอร์หัวใจนะครับก็คือแท็กที่เกี่ยวกับ Blackpink ไปดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้มีข่าวดีอะไรบ้างทำไม Blackpink ถึงติดเต็มทวิตเตอร์ขนาดนี้ เริ่มกันที่ข่าวดีข่าวแรกนะครับ Blackpink มีชื่อชิงรางวัลอันดับที่ 1 เพลงที่ได้ชิงนะครับก็คือเพลงใหม่ล่าสุดอย่างเพลง How You Like That เข้าชิงกับเพลง Maria ของฮาวาซานะครับ ซึ่งฮาวาซาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวแม่ของเกาหลีเลยนะครับ แอดบอกได้เลยว่าเธอนั้นแซ่บสุดๆ เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะครับ และรางวัลก็ประกาศออกมา Blackpink ได้อันดับที่ 1 นะครับ ได้ไป 4,981 คะแนน แล้วก็ถือว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลถ้วยที่ 4 ของพวกเธอแล้วนะครับ ถือว่าเก่งมากๆสำหรับเพลง Pre-release นะครับที่ไม่ใช่เพลงไตเติล และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้แท็ก How You Like That ชนะครั้งที่ 4 นะครับ ขึ้นเป็นเทรนด์อันดับ 5 ของทวิต และเรื่องที่น่าเซอร์ไพรส์อีกเรื่องนะครับ ก็คือวันนี้ลิซ่าปล่อย Lily Film 4 ทำให้ Blink หลายคนนะครับเซอร์ไพรส์มากๆ ในคลิปนี้นะครับลิซ่าเรียกได้ว่าโชว์ charisma ของเธอเต็มๆเลยนะครับ และ inner ที่เธอใส่มาในเพลงนี้นะครับถือว่าทำได้ดีมากๆ บวกกับลายเต้นสุดพริ้วไหวนะครับเรียกได้ว่าทำ Blink หลายคนนะครับหัวใจล้มเหลวไปเลยทำให้ Blink หลายคนบอกว่าขนาดนี้นะครับเป็นคลิปโซโล่เต้นเฉยๆลิซ่ายังสามารถทำผลงานออกมาได้ดีขนาดนี้นะครับ ถ้าเป็นโซโล่เต็มๆอย่างที่ YG บอกว่าทำเสร็จไปแล้วจะออกมาขนาดไหน ซึ่งตามแผนที่ YG บอกโซโล่ของลิซ่าจะมาหลังจากโซโล่ของโรเซ่นะครับ ซึ่งทำให้ลิซ่านะครับติดเทรนด์ทวิต3อันเลยก็คืออันดับ 1 Lily Dance 4 แล้วก็อันดับ 3 นะครับลิซ่าแล้วก็อันดับ 7 Lily Film ซึ่งอันนี้เป็นความนิยมในไทยนะครับ และระดับลิซ่านะครับไม่ติดเทรนด์แค่ในไทยอย่างแน่นอน ตอนนี้ Worldwide Trend นะครับอันดับ 1 ก็เป็น Lily Dance 4 และแน่นอนนะครับว่าลิซ่าอยู่ที่ไหนจะมีคนนี้ตามไปด้วยแน่นอนนะครับ จีซูได้มาอัปเดตสตอรี่เบื้องหลังที่ลิซ่าถ่าย Lily Film นะครับ เรียกได้ว่าจีซูนั้นเอ็นดูลิซ่าแล้วก็ติดลิซ่ามากๆเลยสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ